สวัสดีครับ ชาว Roblox ทุกๆคน ตอนนี้เราอยู่กันใน map Anime Star Tower Defense นะครับผม map นี้ก็น่าจะเป็น map ที่เพิ่งเปิดใหม่นะ พี่เพิ่งเลื่อนเจอเนาะในใน Roblox อะเนาะ ก็เป็น map ที่เพิ่งเปิดใหม่เนาะเราก็มาเริ่มใหม่จากศูนย์กันใน map นี้กันดีกว่าเนาะพี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าข้อมูลมันมีอะไรบ้าง พี่ก็ยังไม่ได้เริ่มเล่นเลยนะ อันนี้พี่แค่เอาไปยืน เอ เอฟ เค ไว้เฉยๆเนาะในห้องเขาเรียกอะไรอะห้อง เอ เอฟ เค ของ map เขาอะแล้วมันได้เวลมาด้วยเนาะเราก็ได้ของมาบ้างนิดๆหน่อยๆเนาะไม่รู้เหมือนกันว่าใช้ทำอะไรบ้าง ข้อมูลตอนนี้ไม่คือไม่มีอะไรเลย นี่ก็แค่เอาไปยืน เอ เอฟ เค มาเล่นๆเฉยๆเพราะว่ากะว่าจะเอามาเล่นพร้อมๆกันไงเผื่อบางคนแบบฟาร์ม map นั้นครบแล้วฟาร์ม map นี้ครบแล้วเลยอยากหา map ใหม่ๆเล่นเนาะก่อนที่เราจะไปสำรวจ map กันเนาะเรามาเติมโค้ดกันก่อนดีกว่าสิ่งสำคัญเลยเนาะในการเล่น map พวกนี้คือต้องเติมโค้ดอันนี้ก็รับของมาเยอะแล้วเนี่ยเห็นปะเข้ามาล็อก login วันละนิดวันละหน่อยเนี่ยแต่ว่ายังไม่ได้เริ่มเล่นเลยนะ ไปสุ่มตัวมาแค่นิดๆหน่อยๆอ่ะไม่มีตัวด้วยเนี่ยสุ่มก็ยังไม่มีเลยเนี่ยอ่ะเติมโค้ดกันดีกว่าที่เติมโค้ดอยู่นี่อยู่ฝั่งซ้ายนี่นะโค้ดค่อนข้างเยอะอยู่นะแต่ว่าเหมือนว่า มาเล่นไม่ทันที่ช่วงมันเปิดเกมใหม่ๆจริงๆอ่ะเพราะว่าโค้ดมันหายไปเยอะมากเลยอ่ะใครที่ต้องการโค้ดก็อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะมาเติมไปพร้อมๆกันเลยอันนี้อะไรอ่ะอ๋อต้องเข้ากรุ๊ปก่อนเนาะต้องเข้ากรุ๊ปก่อนถึงจะเติมโค้ดได้งั้นพี่ขอเวลาไปเข้ากลุ่มแป๊บนึงนะกลุ่มของ map อะสักครู่หนึ่งเดี๋ยวมาเติมโค้ดใหม่ อ่าโอเคก็กลับมาแล้วเนาะก็เติมโค้ดกันใหม่แล้วกัน อ่ะโค้ดแรก อันนี้เข้าเข้าเราเข้ากลุ่มแล้วเราก็สามารถเติมโค้ดได้แล้วนะ ไล่ไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ จริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะแต่ว่า ไม่ทันเล่นไม่ทันอาจจะเจอช้าไปตอนแรกคิดว่ามันเป็น map เปิดใหม่เนาะแต่ว่ามันน่าจะเปิดมานานแล้วแหละหมายถึงว่า ไม่เล่นเล่นไม่ทันวันแรกที่เขาเปิดอะเนาะก็เลยได้ของน้อยไปหน่อย อืมโค้ดเยอะอยู่ รู้สึกเหมือนได้ reroll เยอะเลย เหมือนทุกโค้ดให้ reroll หมดเลยนะ โค้ดทั้งหมดก็น่าจะมีประมาณนี้แหละเนาะได้ของอะไรมาบ้างเนี่ยเช็คสิ โอ้ได้ reroll ห้าร้อยเลยนะ อี พี เงินเพชร ของต่างๆกล่องอันนี้อันนี้ได้อะไรอะแคปซูลเหรอ เรามีเท่าไหร่สิบเอ็ดเนาะเปิดก่อนเลยก่อนที่เราจะไปสำรวจ map น่าได้ reroll rate ticket โอ้อะไรเนี่ย ข้อมูลไม่มีเลยนะเป็นศูนย์เลยนะตอนเนี้ย อ่ะหกสิบหกกล่อง อ่ะไม่เยอะเกินเยอะเกินเยอะเกิน อ่ะโอเค ได้ reroll มาอีกสิบเหมือนได้ของไม่ค่อยเยอะเลย แคปซูล อืมโอเคน่าจะประมาณนี้สำรวจ map กันก่อนแล้วกันเนาะว่ามีอะไรบ้างอันนี้อะไรเนี่ยเป็นประตูลับเหรออ๋อมีโอกาส drop ซองจินอูด้วยโอ้แต่เราน่าจะยังไม่ไหวหรอกอ๋อมีตัวชนะธาตุด้วย ถ้าเราเอาตัวนี้ไปก็จะ buff หรือเปล่าเนี่ย unique ที่ต้องการอะไรเงี้ยเนาะเขาปรับเปลี่ยนใช้ได้ตามสถานการณ์อ๋อแต่ว่ามันเกิดหลายประตูเลยนะเนี่ยประตูนี้ก็เกิดอีก อ่ะ drop เหมือนกันเนาะ อ๋อมีการันตีด้วยนะ ลง สามสิบ รอบได้การันตี สี่สิบ รอบได้การันตีเหมือนกัน เฮ้ยดีอะมีการันตีด้วยสำหรับคนดวงเกลือๆอย่างเราเนาะที่เล่นหลายๆ map มาเนาะ อันนี้ล่ะ อ๋อเหมือนกัน สรุปว่าประตูเหมือนกันหมดเลยนะ เรามาดูที่ warp ดีกว่าว่า warp ไปไหนได้บ้าง warp อันแรก อ๋อ warp อันแรกมาตรงกลาง จุดกึ่งกลางของ map อันที่สองล่ะ summon อ่า นี่ที่สุ่มตู้นะ นี่ที่สุ่มตัวละคร อันนี้ที่ อีโว นี่ ตอนแรกที่พี่เล่นนะพี่มายืน เอ เอฟ เค ตรงนี้ไงนี่ เข้ามาคุยกับ ดี โอ ตรงนี้เนาะ คุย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 เสร็จแล้วมันก็จะ warp ไปห้อง เอ เอฟ เค แล้วก็ยืน ยืนอยู่ในนั้นไปเลย แล้วก็ได้ของได้อะไรไป แล้วก็ได้เวลด้วยนะ อันนี้คืออะไร อ๋อ อันนี้คือที่สุ่ม buff โอ้มี reroll เยอะเลย ยังไม่ทันเล่นเลย ไม่มีตัวละครด้วย <laughs> ไม่มีตัวละครจะเล่น อ่ะ ไปไหนได้อีก ลอง warp ไปสำรวจก่อนแล้วกัน อ่ะอ๋อมีที่สุ่ม buff มีที่ reroll อันนี้เราไปเดินไปดูแล้ว ต่อไปก็ร้าน Go Shop Go Shop มีอะไรบ้างอะไหนสำรวจสิ มีอยู่สองหมื่นซื้ออะไรได้บ้าง โอ้ ซื้อ reroll ได้ด้วย สามารถเอาทองซื้อ reroll ได้นะ ซื้อเพชรได้ด้วย ซื้อ อี พี ซื้อเวลให้ตัวเองอะคิดดูดิ ซื้อเวลให้ตัวเองยังต้องใช้ใช้เพชรอะ <laughs> มีอะไรอีกอะอันนี้หิน น่าจะเป็นของ Evo แน่เลยอะแบบว่าแต่ละตัวมันก็มีธาตุของมันอะเนาะ อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ อันนี้ อี พี อี พี อี พี กุญแจนี่ไปทำอะไรลง raid เหรอ เดี๋ยวต้องไปสำรวจอีกรอบนึงเนาะ อาจจะต้องฟาร์มเงินก่อน อ่ะ เราไปดูที่ต่อไปกันดีกว่า ต่อไปก็ story เนาะ ไล่ไปดูแต่ละที่เลย story อ๋อ เหมือนหมู่บ้านนินจาเลยเนาะ อ๋อ ก็จะเป็นด่านให้เล่นเนาะ แต่ละด่านก็มีหก act อันแรกเป็นนินจา มีหก act ตัวที่น่าเล่นก็นี่สองตัวนี้สามารถนำมาเล่นได้ อันนี้ก็ระดับแรงป่ะสีฟ้า อันนี้ก็สีม่วงระดับน่าจะ epic เนาะ ถ้าเกิดตามระดับที่เราเคยเล่นมาเนาะ ความรู้แบบต่างๆที่เราเคยผ่านมา ตอนนี้ก็มี story แค่สามอันเองนะ อันนี้ก็เป็นด่านของอะไรอะดราก้อนบอล อันนี้ก็น่าจะเป็นของ Solo Leveling เนาะ เฮ้ยมีไม่เยอะนะ เรารีบมาเล่นก่อนดีกว่าเนาะ เพราะว่าแบบนี้คนเล่นไม่เยอะนะ เล่นประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ คนเองมั้ง พี่น่าจะเป็นคนที่หก เจ็ดสิบอะที่มาเล่นแบบเนี้ย โอเค ก็สำรวจก่อนแล้วกัน หาข้อมูลไปในตัวด้วย อันนี้อะไร raid เหรอ นี่ไง raid raid มีร้านค้า raid ด้วย เรายังไม่ทันลงเลยอะมาดูแล้วอะอ๋อ นี่ไงที่เราได้ ticket มา ที่เราได้ตั๋วมาเอ้ย มีกาโร่อยู่นี่นี่เอง เรามีเท่าไหร่ มีร้อยห้าสิบ มีกาโร่ขายอยู่นี่นะเจ็ดสองพันห้าเอ้ย มันจะเปลี่ยนตลอดเหรอทำไมของมันเบิ้ล เหมือนมัน bug หรือเปล่าเนี่ยทำไมมันเบิ้ลออกมาสองชิ้นเลยอะแล้วทำยังไงถึงจะได้ตั๋วพวกนี้ อ่ะ เดี๋ยวลองส่องดูดิปึ๊บ อ๋อ raid มีอันเดียวนะ อ๋อ ลงห้าสิบรอบก็การันตีแล้ว ก็ไม่น่ายากเท่าไหร่หรอกมั้ง ถ้ามันมีการันตีอย่างเงี้ย หรือว่าจะยาก เพราะว่ามีการันตีไง ด่านอาจจะผ่านยากหน่อย อืม มีแคปซูล มีตั๋ว มีด่านเดียว โอเค เราต้องรีบเล่นจะได้เก่งไวๆเนาะ เก่งก่อนคนอื่น <laughs> เพราะว่าเล่น map ที่คนเล่นไม่เยอะ เราจะได้เทพไง ไป ไปต่อ อันนี้อะไรอะเหมือนที่ฟาร์มแร่เลยเนาะ เหมือนเป็นเหมืองเลยอะ Element Shop อ๋อ เอาหินสีต่างๆมาแลกซื้อของได้ ซื้อ reroll ซื้อเพชร ซื้อดาว อืม โอเค โอเค ไหนขอเช็คสิ อันนี้ในนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ อ๋อ ต้อง อันนี้ล่ะ อ๋อ ไม่ใช่อะไร เป็นแค่ map สวยๆเฉยๆ อ๋อ มีสามสีนะ มีสามสี แล้วก็มีตัวที่แนะนำด้วย ค่อนข้างที่จะดีนะ แบบว่าควรใช้ตัวไหนมาเล่นนะเนาะสำหรับเราที่ยังไม่มีไกด์ก็เป็นแนวทางได้อย่างดีเลย ไปไหนได้อีก ข้างล่างนี่อะไรอะทำไมมันเลื่อนลงมาไม่ได้ อันนี้อะไรอะมันอยู่ข้างล่างสุดอะแต่มันไม่เห็นว่ามันหมวดมันคือหมวดอะไร ไหนส่องดิปึ๊บ story เหมือนกันเหรอ น่าจะเป็น story เหรอเอ้ยหรือจะเป็น Legend Stage ป่ะเนี่ยมันมีคำว่า Legend อยู่อะเพราะของมันไม่เหมือนกันไง แต่ด่านเหมือนกันแต่ได้ของเยอะกว่าเนี่ย น่าจะใช่นะ น่าจะใช่ น่าจะใช่ น่าจะเป็น Legend เนาะ โหมด Legend อ่ะใช่จริงด้วย จริงๆเราเข้าแค่ที่เดียวเราก็กดเลื่อนไปได้เลยนะ ไม่ต้องแบบเดินไปก็ได้นะเอ้ยใช่ปะเนี่ยทำไมของมันไม่เหมือนกัน น่าจะไม่ใช่นะ น่าจะคนละหมวดกัน อ่ะโอ้ มีของด้วย การันตีห้าพันป่ะห้าร้อย wave มี drop ของด้วยนะ ทุกอย่างเกือบมีการันตีหมดเลยนะเนี่ย ค่อนข้างดีสำหรับเราเลย เลือกตัวละครนี่ก็สำคัญเหมือนกัน เรายังไม่มีตัวละครเลย มีอะไรให้ดูอีก อันนี้ร้านค้า raid shop เหรอ อันนี้คือน่าจะไปลง raid แล้วก็เอาของมาแลกตรงนี้เหรอมั้ง เนี่ย ตอนนี้เราไม่มีเนี่ย เป็นรูปดาวมาแลกของพวกอีวงอีโวหรือเปล่า มีอะไรอีกข้างบนนี้ อันนี้ร้านค้าเลเวล อ๋อ เลื่อนเวลรับของได้ โอเค อันนี้ก็ไป เอ เอฟ เค มานะยังไม่ทันได้เล่น อ๋อ กดทีเดียวรับให้หมดเลยนะ โอเคอยู่ จะได้ไม่ต้องเสียเวลากด อันนี้ล่ะ อย่าบอกว่านี่คือหอคอยเปล่า หอคอยลงเราได้เหรียญเนาะ อินฟิอิน อินคอยเหรอ อินคอย เอามาแลกซื้อของได้ตรงนี้ รีโล เทพเจ้ามังกรตรงนี้ล่ะ เอ้ย ไอตัวนี้ล่ะ อันนี้ชื่อว่าอะไร โกจิต้าเหรอ ทำอะไรได้ขอคุยหน่อย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะ <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ่าโอเค เรามาดูเทพเจ้ามังกรตรงนี้ดีกว่าว่ามันคืออะไรเนาะ อ๋อ ต้องการดราก้อนบอลลูกหนึ่งถึงลูกเจ็ดเพื่อมาขอพรนี้เหรอ แล้วก็มีตัวโกฮังอยู่ในนี้ด้วยนะ นี่เมฆสีทอง อารมณ์เหมือนคอสมิกหรือเปล่า อันนี้ก็น่าจะเป็นของอีโวโกฮังแน่เลย การันตีเหมือนกันนะ สุ่มครบห้าสิบครั้งได้มั้งเนี่ย แต่เรามีดราก้อนบอลอยู่เหมือนกันนะที่เราเติมโค้ดมาเนี่ย น่าจะกดได้ประมาณสิบห้ารอบ ขอพรได้สิบห้าครั้งเนาะ ลองขอพรดูไหม ผู้เล่นใหม่เราต้องหาของฟรีใช้ก่อนเนาะ โอ้โห โอ้โห ดีสุดก็น่าจะเป็นตัวโกฮังนี่แหละมั้ง เกลือจังครับพี่จ๋า อุ๊ย โอ้โห ได้ของ อีโว แต่ว่าไม่ได้ตัวละครแล้วจะใช้ยังไงอะ ตัวละครมาเถอะ จะหมดแล้วนะ โอเคหมด ได้ของ อีโว นะ แต่ว่าไม่ได้ตัวละคร เราต้องหามาอีก สามสิบห้า ลูกแก้วเนาะ หมายถึงลูกละอย่างละ สามสิบห้า เนาะ เพื่อมาสุ่มให้ได้การันตีไปเลย เรามันสายเกลืออยู่แล้วเนาะ อ่ะ ไปต่อแล้วกัน เราใช้ดวงหมดแล้ว คุยพวกนี้ได้อะไรมั่งเนี่ย เหมือนจะมีอีเวนต์พิเศษหรือเปล่า หรือว่าแค่คุยเล่นๆ แบบว่าเผื่อเหงาๆก็มาหาคุยเล่นหรือเปล่า โอ้ ไม่มีอะไร เฮ้ย อีเวนต์อีกสองวันนะ วันนี้ก็วันที่ วันที่แปดนะ วันนี้วันที่แปด อีกสองวันก็น่าจะวันที่สิบ เราต้องรีบเล่นก่อนนะเนี่ย ก่อนที่จะอีเวนต์มันจะมาเนาะ อันนี้คืออะไร อ๋อ เรื่องธาตุเหรอ อ๋อ นี่ไง มอนมันมีพวก พวก element ใน ในตัวด้วยนะ อย่างเช่น อันนี้มอนธาตุ อันนี้มอน stun มอน heal มอนโล่ อันนี้มอน regen เลือดเหรอ อันนี้อะไรอะมอนวิ่งเร็วมั้ง อ๋อ มันมีแบบว่ามอนมีหลายแบบด้วยนะ แต่ไม่น่ามีมอนแอร์ป่ะ มันไม่ได้บอกอะอันนี้ล่ะ อันนี้น่าจะคุยเฉยๆชื่อมันไม่ค่อยมีอะไรน่าโดดเด่น อันนี้อะไรยังไม่เปิดเหรอ อ๋อ กำลังซ่อมบำรุงอยู่เนาะ น่าจะประมาณนี้แหละมั้ง เท่าที่สำรวจมา เฮ้ย อันนี้ล่ะ status เอาดาวเขียวมาแลกเหรอ ดาวเขียวแลกฟรีเลนเฮ้ย เรามีหกสิบหก ใช่ปะ ใช่ดาวเขียวนี้ปะเนี่ย อีกนิดเดียวจะแลกได้แล้วนะเนี่ย ถ้าได้อะแจ่มเลย จะได้มีตัวดีๆใช้ตั้งแต่เริ่มเนาะ Start Trader นี่ไงเจ็ดสิบห้า น่าจะใช่แหละมั้ง แล้วดาวสีเหลืองเรามีปะ จะได้แลกดาวสีเขียว ดาวสีเหลืองมีหกสิบ เอามาแลกเป็นสีเขียวเพื่อแลกตัวละคร แต่กลัวดาวมันหายากจังเลยอะไม่อยากสุ่มเลย เอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะ เราเอาไปสุ่มตัวกันก่อนดีกว่า อ่า มีสะสมตัวละครด้วยนะ ตัวละครค่อนข้างเยอะนะเนี่ย เนี่ยสะสมครบก็ได้ของไปเรื่อยๆเลย ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า เนาะ โอเค ไป น่าจะหมดแล้วแหละ ไปสุ่มตัวละครกันดีกว่า น่าจะได้ข้อมูลรอบๆ map มาบ้างแล้ว คนก็อยู่ในเซิร์ฟเดียวกันเยอะอยู่นะ อ่ะ สุ่มมา โอ้โห ดวง กดขายไปเลย epic กับ rare ดีนะได้เพชรจากการเติมโค้ดมาด้วย เฮ้ย legend ออกยากมากเลยอะทุกอย่างมีการันตีหมดเลยนะ mythic มีตัวลับก็มีการันตี อยากได้ legend ไว้สักตัวหนึ่งจัง อ่ะโอเค ประมาณนี้แหละ เอา legend ไว้สักตัวเดียวก็พอแล้ว อ่ะมี สาม ตัวเรา อ่ะสุ่มซ้ำได้ เจ็ด ตัวนะเนี่ย โอเค ครบ ไป ลองเล่นกันดีกว่า ว่ารูปแบบการเล่นเป็นยังไง หรือลองสุ่ม buff ดูด้วย ดู buff ก่อนไหมว่ามีอะไรบ้าง แต่เราอาจจะยังไม่สุ่มหรอก อ่า ตัวละครดูเล่นๆก่อนละกัน ว่ามี buff อะไรน่าสนใจบ้าง สามารถปิด skip ได้ด้วยนะเนี่ย โอกาสการออกก็บอกอยู่นะกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ โอเค buff เยอะมาก หลากหลาย มี buff เฉพาะตัวเงินก็มี โห นี่อันโหดสุดตั้งได้หนึ่งตัว ค่าตัวไม่แพงขึ้นด้วยนะ อันเนี้ยชอบเลย บวก damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเรารอมีตัวดีๆก่อนค่อยสุ่มแล้วกันเนาะ ตอนนี้เราน่าจะเล่นไหวอยู่ เพราะเราเป็นมือใหม่เราต้องสะอ่าเขาเรียกอะไรเก็บของไว้ก่อน เพราะเราไม่รู้เดี๋ยวเรากดใช้มั่วซั่วแล้วเราจะทรัพยากรเราจะหายไปหมดเนาะ quest ล่ะ วางตัวละคร หนึ่งร้อย ตัว summon โอ้ย อีก สอง ครั้ง อันนี้ quest ประจำวันนะ เดี๋ยวก่อนขอสุ่มอีก สอง ครั้งแล้วกัน จะได้ทำ quest ไปในตัวด้วย เอ้า ตู้เปลี่ยนพอดีเลย เอาไซตามะไว้แล้วกันเผื่อได้ไซตามะเนาะ จะได้เห็นว่ามันเป็นยังไงเนาะ เอามาใส่ทีมไว้ โอเคทำ quest ไปในตัว โอเค แค่นี้แหละ แค่ทำ quest ก็พอแล้ว โอเค รับแล้ว อันนี้ค่ามอน หนึ่งพัน เล่น Infinity สองร้อยห้าสิบ wave ลง raid สิบ ครั้ง โอ้ย ไม่ยากนะ quest ประจำวัน แค่ขยันขยันก็พอแล้ว อ้าว ตกใจหมดนึกว่าเป็นอะไร กี้มันค้าง ไป story กันดีกว่า ไปดูรูปแบบการเล่นแล้วกัน เอากดผิด มัน warp แล้วหน้าต่างนี้มันไม่หายไง ก็เลยเผลอมือลั่นไป อ่ะ ด่านหนึ่ง act หนึ่ง ตัวละครที่แนะนำ อันนี้อะไรอะตัวละครเหมือนตัวฟิวชั่นเลยเนาะ เหมือนเป็นตัวระดับสูงเลย แต่ว่าอยู่แค่ระดับแรงอะมาเล่นเลย ฉายเดี่ยว โอ้ยมันมีเสียงเพลงด้วยนะเนี่ย ต้องปิดเสียงก่อนเอ้ยมีคูณสองให้เราฟรีๆด้วยนะเนี่ย เปิดไปเลยแล้วกัน อ่ะ ลองดูก่อนแล้วกันว่าเป็นยังไง ตั้งเลย เอฟเฟกต์เปิดไว้อยู่ไปเนี่ย อ่ะ ลองตั้งตัวดูก่อน มันไม่เห็นอะแต่มีเสียงโจมตีอยู่เนาะ ค่าตัวไม่แพงนะ แปดร้อยเองอะตัว legend วางตัว อาจจะนวงๆหน่อยเนาะ เหมือนมัน bug bug อยู่อะอย่างนี้แหละ เรามาเล่นใหม่ เกมใหม่มันก็จะประมาณนี้แหละ มี manager ด้วยนะ มี manager แต่ว่าไม่มีอัปเกรด auto ให้นะ สามารถกดอัพได้เลยอะเนี่ย กดอัพเองเนาะ กดอัพเองได้เลย อืม โอเค แต่หน้าต่างแบบนี้มันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ชอบแบบว่าเรียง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 กันอะบางทีเราเล่นแบบอื่นมาแล้วมันแบบชินแบบนั้นมาแล้วไง โอเค อัพตัน ลองอัพตัว legend แล้วตันดูซิว่าจะ damage เท่าไหร่ ชื่ออะไรอะฟูจิเหรอ ตีไม่ถึงอีกยืนไกล เงินเด้งเร็วอยู่นะ ขนาดไม่มีตัวเงินนะ ไม่มีตัวเงินเงินยังเด้งเร็วเลยโอเค ไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอก น่าจะเล่นสบายๆ รูปแบบการเล่นก็ไม่ยากเท่าไหร่ โจโจโจโอเค บอสออกมาละ อ๋อ มี cutscene บอสคุยด้วยอ๋อไม่ใช่นี่ อ๋อ มันมีเสา อ๋อ เสานี้ให้เราตี เพราะว่าเสาเมื่อกี้เนี้ยมันจะช่วยเพิ่มเลือดบอสไง โอเค ก็ไม่มีปัญหาเลยนะ งั้นก็ขอลง story กันแล้วกันนะ เจอกันตอนลงจบ มันน่าจะวนๆ loop ๆอย่างนี้แล้วเนาะ map แนว Tower Defense เนาะ ค่อยไปหาทำตัวกันที่หลังแล้วกัน มาทุกคนตอนนี้ก็เป็น story สุดท้ายแล้วก็ act สุดท้ายแล้วนะ ค่อนข้างที่จะไวมากเลยเนาะเพราะมันมีนิดๆหน่อยๆเอง เราตั้งใจเล่นแป๊บเดียวเราก็จบละแต่ค่อนข้างจะไวอยู่นะ มันโหดอยู่อะแต่มันไม่ได้โหดถึงขั้นเราเล่นไม่ผ่านแต่แค่ว่าเราต้องไวเฉยๆอะไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าปรับอะไรไว้หรือเปล่ามันเลยไวมากเลย หรือว่าเป็นคูณสองอันนี้หรือเปล่าเนี่ย speed คูณสองอะมอนวิ่งโคตรไวอะอันนี้ก็เป็นสุดท้ายละไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่แค่ตัวระดับแรกก็เล่นผ่านแล้วอะคิดดูดิแต่มาโดน stun ด้วยนี่ติโอ้ยเกือบหลุดนะเกือบหลุด ก็เลยไม่ได้เล่นหน้าบ้านกระจุกกันแล้วแบบว่ากระจายกระจายกันออกมาเนาะอันนี้เราก็ต้องคอยคลิกทิ้งด้วยนะอันเนี้ยอันนี้มันจะทำให้มอนวิ่งเร็วขึ้นเนี่ยคลิกห้าครั้งมันก็ตายละเราต้องเป็นคนแตะเองนะไม่ใช่มอนตีนะเราต้องเป็นคนทำลายเอง ไอ้แท่นอันเมื่อกี้เนี่ยที่มันโผล่ขึ้นมาเราไม่มีตัวเงินด้วยแหละเราเลยอัพตันได้ไม่เยอะเท่าไหร่เราก็ต้องนั่นแหละเท่าที่มีอ่ะมันจะมีธาตุด้วยนะ map เนี้ยมีเรื่องธาตุด้วยนะเห็นปะไซตามะเป็นธาตุสีเขียวอิทาจิเป็นธาตุสีสีฟ้าก็คือธาตุน้ำเนาะยูจิก็เป็นธาตุไฟเนี่ยมีเรื่องธาตุเข้ามาด้วยค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ลืมดูไปทีนึงมี passive ด้วยอย่างเช่นซาสึเกะเนี่ยสามารถ stun ได้เนาะ stun ได้หนึ่งวิเลยนะค่อนข้างที่จะดีส่วนไซตามะเนี่ยมันอะไรนะมันจะโจมตี damage คูณสองเนาะมันบอกว่าหนึ่งในสามอะอารมณ์เหมือนโอกาสหนึ่งในสามมั้งจะทำการตีคูณสองโอเคจบละเอ้ยมีอีกเหรอมันมีกี่ act เนี่ยมี act เจ็ดด้วยเหรอตอนแรกคิดว่ามีแค่หก act นะเหมือน act อื่นๆอะแย่ละโหดแน่เลยเดี๋ยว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 ขอใช้สมาธิแป๊บนึงนะนึกว่ามันจบแล้วนะเนี่ยจะได้ออกไปทำตัวเพิ่มเพราะรู้สึกว่าตัวที่มีตอนนี้คือเล่นยากมากอันนี้ก็คือตัวเดิมๆนะที่เราสุ่มมันตั้งแต่ด่านแรกเลยอ่ะก็เล่นมาเรื่อยๆเนาะก็พอเล่นไหวอยู่แต่ว่ายูจิด่านนี้ไม่ชนะธาตุนี่สิอ่ะเอาทุกตัวมาช่วยกันรุมตีให้หมดเลยอย่างน้อยก็ยังเป็น damage ไงยังพอช่วยกันได้เนาะเสียงเอฟเฟกต์ค่อนข้างรุนแรงเนาะแต่ก็พยายามปรับให้อ่ะเกิดอีกแล้วมันต้องวิ่งไปใกล้ๆนะมันถึงจะโจมตีได้นี่ห้าครั้งห้าโอเคเอฟเฟกต์ค่อนข้างละลานตานะอ่ะเดี๋ยวอัพซาสึเกะตัวนี้เอาไว้ stun หน้าป้อมแล้วกันอ่ะพออัพมาสักพักนึงจะเป็น full เอ โอ อี ไงแล้ว stun หนึ่งวิด้วย stun เสร็จแล้วก็มาอัพ damage แล้วกันอันนี้จากที่จำจำมาน่าจะตัวละ หกพัน มั้งอัพตันนะนะมีเงิน หกพัน ก็อัพไซตามะตันละอ่ะโอเคไม่น่ามีปัญหาอะไรละเดี๋ยวนะอ่ะซาสึเกะอยู่นี่ตัวหนึ่งซาสึเกะนี่ประมาณโอ้โหอัพตัวแพงอะ full เอ โอ อี ตี stun สี่วิด้วยอ่ะบอสมาละนี่บอสก็จะมีคูณเลือดด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นวิ่งเร็วปึ๊บปึ๊บตีให้พังไปเลยเอ้ามันมีกี่ act กันแน่เนี่ยอันนี้เจ็ดแล้วนะอย่าบอกนะว่าเล่นไปเรื่อยๆอ่ะเอายังไงกันแน่เดี๋ยวขอออกไปดูก่อนแล้วกันเนาะงงอ่ะปกติมันน่าจะหมดแล้วปะทำไมมันยังไปต่อได้อีกอ่ะเดี๋ยวเช็คใหม่สิทำไมมันถึงไปได้เรื่อยๆปกติด่านอื่นมันก็มีแค่หกเองนะแต่ทำไมด่านซองจินอูด่าน dungeon มีไปได้เรื่อยๆเนี่ยมันก็มีแค่นี้เองนะเนี่ยก็ลง story หมดละหรือว่าเราไปกดผิดวะด่านอื่นมันก็มีแค่สามเองนะ infinity เหรอก็ไม่ใช่นะนี่ยังไม่ได้ลงเลย story แปลกๆแฮะเนี่ยมันก็มีถึงแค่หกนะแต่เมื่อกี้เราลงเจ็ดจบแล้วอะอย่าบอกมันจะมีแปด เก้า สิบไปเรื่อยๆอะงงเลยนี่ตัวที่ชนะทางก็จะมีประมาณนี้นี่เรามีสองตัวกันชนะทางก็เลยเออพอเล่นผ่านอยู่เอองงว่ะอาจจะเรื่อง bug อาจจะเยอะหน่อยนะก็ทำใจได้เพราะว่าเราเพิ่งเล่นใหม่เนาะเผื่อใครเข้ามาเล่นแล้วเจอ bug แบบว่าปั๊มของอะไรเงี้ยเอามาบอกกันด้วยนะ <laughs> หยอกเล่นเฉยๆเพราะว่าเคยเจออยู่นะ มันมีแบบเวลนิดเดียวเองเวลสิบสองแต่ว่ามีเพชรเป็นหลัก B เลยแล้ว reroll มีเป็นแสนอะตอนนั้นเข้ามาก็คือตกใจเลยเฮ้ยมันทำยังไงมัน bug หรือมันโปรหรือมันอะไรนะของแบบเยอะมากเลยนะอ่ะรับของก่อนได้หนึ่งพันเพชรอ่ะปะเราไปสุ่มตัวกันดีกว่าเนาะเราน่าจะต้องมีตัว mythic ประดับ ไอ ดี กันบ้างเนาะซาสึเกะเหรอเอ้ยไม่ใช่อันนี้มันอิทาจิดิเอ้าอ๋ออันนี้เติมเพิ่มดวงโอ้ยก็ไม่แพงนะเฮ้ยหรือมันเป็นเงินหรือเป็นค่า Robux ร้อยห้าสิบ Robux อย่างนี้เหรออ่าอันนี้ reroll fast สำหรับคนที่ต้องการสุ่ม buff ไวๆเนาะ reroll ขายอ๋อมีไม่เยอะเท่าไหร่ภารกิจล่ะวางครบหนึ่งร้อยตัว summon หนึ่งร้อยตัวฆ่ามอน หนึ่งพัน ตัวอ่ะเหลือลง Infinity กับลง raid สิบรอบเนาะแต่เราอาจจะต้องทำทีมก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่ไหวอันนี้ประจำสัปดาห์สุ่ม buff หนึ่งร้อยครั้งอันนี้อะไรอ่ะสิบเก้าเคลียร์ gem เคลียร์หนึ่งร้อยเคลียร์หนึ่งร้อยเกมอ๋อเล่นจบหนึ่งร้อยด่าน อีโวสามตัวละครโอ้เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยอ่ะงั้นเรายังไม่รู้นะว่าตัวไหนมันดีไม่ดีเนาะแต่ก็ไปหาดูมามั่งแล้วแหละว่ามันจะมี tier list ใน Discord เขาให้อยู่เนาะอยากเห็นไหมว่า tier list เขาเป็นยังไงมั่งอะดูไว้เป็นแนวทางได้เนาะส่วนตัวก็ยังไม่รู้นะว่ามันหาจากไหนอะไรยังไงเนาะแต่ละตัวแต่ว่าเท่าที่ดูมันก็โอเคอยู่นะตัวละตัวละครมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกเดี๋ยวเอาขึ้นให้ดูเนาะอ่ะนี่นะครับผมทุกคน tier list ที่ได้ไปเจอมาใน Discord เนาะก็เป็น Discord ของเกมเขาเองเลยเนาะก็ดูไปคร่าวๆก่อนก็ได้ประกอบการตัดสินใจเนาะว่าเราจะสุ่มมาใช้ดีไหมเนาะเท่าที่ดูอิทาจิตอนนี้เนาะเดี๋ยวดูก่อนว่ามันติดอะไรบ้างอ่ะติดอยู่นี่นะเป็น meta ธาตุไฟเนาะที่เขาขึ้นมาตรงนี้เป็น meta ธาตุไฟตรงอื่นเล่นได้อีกไหมดูซิอ่ะมีตรงของผู้เล่นใหม่เนาะสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นเนาะก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะอยู่ตรงนี้แต่ตัวอื่นๆก็น่าจะไม่น่ามีให้สุ่มหรอกมั้งดูท่าละมีบางตัวที่สามารถสุ่มได้โอเคอิทาจิก็ติดอันดับอยู่เนาะเราก็จะสุ่มไว้ใช้ก่อนแล้วกันดูไว้คร่าวๆได้ save ไปดูได้นะอ่ะเราสุ่มกันเลยดีกว่าตู้มันจะรีอีกสิบนาทีเนาะก็สุ่มเก็บไว้สักตัวหนึ่งประดับ ไอ ดี เนาะอ่ะเราเปิดขายไว้ก่อนสองตัวแรกเราจะไม่เอาเนาะมันจะได้ไม่รกช่องอ๋อโอเคได้หนึ่งตัวละ legend อาจจะต้องโดนการันตีแน่ๆเลยนะมันมีเพิ่มดวงปะลืมเช็คเลยว่ามันมีแบบเพิ่มดวงอะไรหรือเปล่าโอเคไม่มีเนาะไม่มีเพิ่มดวงอ่ะสุ่มเลยจนกว่าจะได้อิทาจิการันตีก็ไม่เป็นไรมันแน่นอนอยู่แล้วที่เราจะโดนการันตีอ่ะอ่ะการันตีละหนึ่งตัวจบเทคนิคการสุ่มเพียงแค่หนึ่งครั้งได้ตัว mythic อ่าเห็นไหม <laughs> เพราะว่ามันการันตีแล้วไง กว่าจะครบสักห้าพันอ่ะจะได้ทรงจินอูเนาะโอเคเรามีตัว mythic ใช้แล้วหนึ่งตัวปึ๊บนี่เป็นธาตุอะไรอ่ะมันดูธาตุในนี้ไม่ได้เหรอหรือว่าต้องเข้าไปดูในเกมอย่างเดียวมันน่าจะให้ดูข้อมูลธาตุได้เนาะด้านนอกเนาะจะได้สะดวกสะดวกหน่อยอันนี้เราก็ไม่รู้เลยว่ามันเป็นธาตุอะไรบ้างเนี่ยไม่เห็นด้วยโอเคเรามาสุ่ม buff ให้อิทาจิสักหน่อยดีกว่าแต่เราเลือกก่อนเนาะมันเป็นธาตุไฟมันน่าจะเป็นสาย DoT ปะในความคิดนะน่าจะเป็นสาย DoT แน่ๆเลยอ่าใส่เข้าไปปึ๊บอันไหนที่เป็นสาย DoT บ้างอันนี้ เอ โอ อี อันนี้ DoT ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จริงๆเอานี้ก่อนก็ได้นะเพราะว่าเรา reroll เราไม่ค่อยเยอะเราก็สุ่มอันนี้ไปก่อนก็ได้เอ้ยหรือจะเป็นอันนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันสองอันนี้น่าจะคล้ายๆกันปะเนี่ยติดธาตุน่าจะแรงกว่าอันนี้เนี่ย unique dot อันอื่นล่ะมีอะไรที่เป็น dot ได้อีกไหมถ้างั้นก็เอาเนี่ยถ้าเกิดได้ก็เอาอันสุดท้ายไปเลยแต่ถ้าเกิดไม่ได้ถ้าเกิดมันออกสองอันนี้ก่อนก็อันไหนก็ได้เนาะเอามาใช้ก่อนจะได้แบบว่า dot ไฟแรงๆเนาะเผื่อเอาไปลง raid ลง legend อะไรเนาะเฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้อะไรอะทีเดียวออกเลยเหรอออกปืนเลยนะ <laughs> ออกปืนเลยใช่ปะใช่สิเนี่ยคลิกเดียวก็โอเคอยู่นะดวงถือว่าไม่ได้แย่นะคลิกเดียวออกสี่ตัว สี่เปอร์เซ็นต์ ก็เช็คก่อนแล้วกันว่ามัน อีโว ได้หรือเปล่าเช็คสิมีตัวเดียวที่ อีโว ได้คือตัวนี้เก็บของ อีโว ได้ง่ายๆเลยนี่หว่าตัวนี้ติด tier ปะเนี่ยดูก่อน meta ธาตุไฟเหมือนกันนะตัวนี้น่าสนใจน่าทำเก็บไว้ nuke แสดงว่ามี skill กดด้วยนะเนี่ยตัวนี้อ่ะโอเคทุกคนคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้เนาะเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ อี พี แรกก็ประมาณนี้แหละยังไงก็มีคำแนะนำยังไงก็สามารถแนะนำกันได้เนาะเพราะว่าพี่ก็เพิ่งมาเล่นเหมือนกันพี่ก็หา map อื่นลองลองเล่นดู map คนเล่นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อย่างเงี้ยก็ลองมาทำเล่นๆดูเผื่อแบบสนุกอะไรเงี้ยจะได้แบบหาอะไรใหม่ๆเล่นด้วยเนาะก็ส่วนใหญ่จะเป็นแนว Tower Defense นี่แหละที่พี่แบบชอบเล่นอะเนาะแล้วก็อีกที่สำคัญคือมันจะใกล้อีเวนต์ละก็เลยลองมาเล่นไว้ก่อนเผื่อทำทีมโหดๆจะได้ลงอีเวนต์ได้อย่างสบายใจสบายใจเนาะแล้วเจอกันใหม่ครับผมคลิปวิดีโอหน้าใครมีข้อมูลอะไรดีๆก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันไว้ได้นะเช่นตัวละครตัว buff ไหนคู่กับตัวไหนถึงจะดีโอเคอะไรเงี้ยหรือว่าไปทำอันนั้นก่อนพี่ไปลงด่านนั้นก่อนมาลง raid นี้ก่อนอะไรเนี้ยหาตัวนั้นหาตัวนี้อะไรเนี้ยวิธีการต่างๆสามารถแนะนำกันไว้ได้นะคลิปต่อไปจะได้เอามาทำเป็นไกด์นำทางให้ผู้เล่นใหม่เนาะที่แบบอยากมาเล่นด้วยกันเนาะไปแล้วครับผมบ๊ายบาย